สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมนักธนูแรงเอฟแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวกิจกรรมปาหิมะนะครับ แล้วก็วิธีการหาบันทึกนักผจญภัยหรือตัว request นะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะไป request กันนะครับ ก็สำหรับอย่างแรกนะครับ ผมก็จะมาแนะนำตัวกิจกรรมปาหิมะก่อนนะครับ สำหรับตัวกิจกรรมปาหิมะนะครับ เราสามารถกดที่เมนูนะครับ แล้วก็แผนที่นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่เมืองใดเมืองหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลสคาโลก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโซเฟียก็ได้ หรือว่าจะเป็นเมืองอื่นๆก็ได้นะครับ หลังจากที่เรามาที่เมืองแล้วครับ เราก็สามารถกดที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่เทอร์มินัสตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่สนามแข่งปาหิมะตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้เราจะมาถึงที่ทางเข้าตัวสนามแข่งปาหิมะแล้วครับ สำหรับตัวสนามแข่งปาหิมะนะครับ ก็จะมีทางเข้าไปเล่นอยู่ทางนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาดูตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว NPC นะครับ เป็น NPC ที่สามารถแลกรางวัลจากการเล่นกิจกรรมปาหิมะได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นตัวไอเทมที่เราสามารถแลกได้โดยใช้ point ตัวบอลหิมะ PT ตรงนี้ครับ ซึ่ง point ตัวนี้ครับเราก็จะได้จากการเล่นกิจกรรมปาหิมะนะครับ แล้วก็อันข้างล่างนะครับ ตัวที่เป็นสะสม Event Point เพื่อรับของรางวัลนะครับ ก็คือการที่เราเล่นแต่ละรอบนะครับ เราจะได้ point มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง point รวมทั้งหมดนะครับ เราสามารถมารับของจากการสะสม point ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ก็ไปที่สนามแข่งกันครับ หลังจากที่เรากดเข้าร่วมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสนามแข่งแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะไปเล่นกับเพื่อนๆให้ดูนะครับ เริ่มมานะครับ เราก็ต้องกดพร้อมเพื่อจับคู่กันก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เกมก็จะพาเรามาที่สนามแข่งนะครับ ซึ่งจะมีเป็นสนามแข่งเล็กกับสนามแข่งใหญ่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสนามแข่งเล็กนะครับ การเล่นนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องกด make นะครับ เพื่อปั้นลูกหิมะก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเราก็สามารถกดโทรนะครับ เพื่อปาลูกหิมะนะครับหรือว่ากด auto ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะปาลูกหิมะ โดยที่ถ้าเรากด auto นะครับ มันก็จะเล็งให้เราได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็สามารถกด dodge นะครับ เพื่อเป็นการพุ่งหลบลูกหิมะนะครับ หรือว่าจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับเมื่อเราโดนปานะครับ ตัวตุ๊กตาหิมะนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีตุ๊กตาหิมะถึง 3 ตัวนะครับ เราก็จะถูกส่งกลับไปจุดเกิดใหม่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวกล่องนะครับ ซึ่งเป็น buff ให้กับตัวลูกหิมะของเรานะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้ตาม map นะครับ มันก็จะมีการเกิดออกมาเป็นช่วงๆนะครับ หลอดด้านบนนะครับก็จะเป็นเลือดของทีมนะครับ ซึ่งถ้าทีมไหนเลือดหมดก่อนนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนะครับ แล้วก็หลังจากเล่นจบนะครับ เราก็จะได้ตัวแต้มมานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นวิธีการหาตัวบันทึกนักผจญภัยนะครับ หรือว่าตัว request นะครับ ถามว่าตัวบันทึกนักผจญภัยนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับตัวอีเวนต์ปาหิมะยังไงนะครับ อันนี้เราก็สามารถมาดูตรงที่ NPC ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่แลก Event Point กับของรางวัลนะครับ ซึ่งตัวหนังสือนะครับ ก็จะอยู่แถวๆด้านล่างนะครับ โดยที่ตอนแรกนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ตัวหนังสือริเวล่านะครับ มาให้เราแลกนะครับ เราก็กดแลกเป็นตัวหนังสือริเวล่าไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัวหนังสือเวลโก้นะครับ มาให้เราแลกนะครับ แล้วก็แลกตัวหนังสือเวลโก้ไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีตัวหนังสือเทนาดนะครับ มาให้เราแลก แล้วก็แลกตัวหนังสือเทนาดไปนะครับ แล้วก็ตัวบันทึกนักผจญภัยนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือเล่มสุดท้ายนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาให้เราแลกนะครับ ซึ่งตัวบันทึกนักผจญภัยนะครับ นอกจากตัวอีเวนต์ปาหิมะนะครับ เราก็สามารถไปหาจากอีเวนต์อื่นๆได้เช่นกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกันนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นตรงที่เมืองเอลสคาโลตรงนี้นะครับ ก็จะมี warp อีเวนต์กาล่าระดับสูงนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ ก็สำหรับตัวอีเวนต์กาล่า ระดับสูงนะครับ ก็จะเป็นการตีบอสนะครับ ซึ่งเป็นบอสที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เราสามารถมาดูตัวรางวัลหรือว่าแลกของรางวัลได้จากตัวเงาสีทองตรงนี้ได้เลยนะครับ เรากดไปที่จุดแลกของรางวัลนะครับ ซึ่ง ตัวบันทึกนักผจญภัยนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ซึ่งมีเงื่อนไขว่าเราต้องเอาชนะตัว บอสคลัตเทเลียนะครับ ที่ระดับความยากระดับสูงนะครับ ด้วยผู้เล่น2คนหรือน้อยกว่านะครับ เราก็จะได้ตัวบันทึกนักผจญภัยมานะครับ แล้วก็ตัวบันทึกนักผจญภัยนะครับ นอกจากจะได้จากการเล่นอีเวนต์ต่างๆแล้วนะครับ ก็จะสามารถ ได้จากการใส่โค้ดด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งวิธีการใส่โค้ดนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปใน EP ที่ 11 ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ การที่เราจะไป request นะครับ เราก็สามารถกดที่แผนที่นะครับ แล้วก็กลับไปที่เมืองโซเฟียนะครับ หลังจากที่เรามาที่เมืองโซเฟียแล้วครับ เราก็เดินไปที่ห้องสมุดกันนะครับ หลังจากที่เรามาที่ห้องสมุดแล้วครับ เราก็สามารถมาหาตัวทาเลสตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ request นะครับ แล้วก็กดไปที่ ย้อนกลับไปผจญภัยนะครับ ก็สำหรับตัวด้านขวาตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปหนังสือ ก็จะเป็นตัวบันทึกนักผจญภัยที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว quest ต่างๆครับ ซึ่งเราสามารถ เลือกบทที่เราจะย้อนกลับไป ผจญภัยได้นะครับ หรือว่า quest ที่เราอยากจะรีกลับไปนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็นบท 7 บท 8 หรือว่าบท 9 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับ